กว่า ยี่สิบ ปีที่ร่างของผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง คนที่ไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์หลังการสลายการชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถูกฝังไว้ด้านข้างของมัสยิดวาดีฮูเซน หรือว่ามัสยิด สามร้อย ปี อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะคะ แต่ว่าภาพจำจากเหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงแจ่มชัดในความรู้สึกของนายไฮยีเดงไมเซง ชาวอำเภอตากใบที่ยังคงมีบาดแผลที่สีข้าง จากคมของกระสุนที่ยิงระหว่างการสลายการชุมนุม ยิ่งเมื่อทราบข่าวว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นรัฐบาลในสมัยนั้นจะลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้พรุ่งนี้ ทำให้จดจำเหตุการณ์ชัดเจนขึ้นอีกครั้งค่ะและก็มีคำถามถึงอดีตนายกทักษิณว่าความยุติธรรมต่อชาวบ้านนั้นมีจริงหรือไม่นะคะ หลังคดีตากใบถูกปล่อยให้หมดอายุความ โดยไม่สามารถนำตัวผู้ที่ทำผิดมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้แม้แต่คนเดียว โดยเฉพาะพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ ซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
เรื่องที่ที่ที่ ประชาชนไปฟ้องคดี ให้ พวกเขาเต็มเป็นเจ้าหน้าที่ไปหรือเป็นอะไรก็แต่ว่าเขาผิดแต่วันนี้ไปทำไมไม่ได้ไปก้นแล้วไม่ได้สักคน กาคนไม่ได้สักคน บอกว่าหนีไปหมด เป็นหนีไปจากไหนพอดีพอหมดฝาเพราะว่าอายุบกฝาแล้วกลับมาทำงานแป๊บเดียว หนีไปไหนอ่ะน้องว่า
เอาไปเลย ต่อไปเลยคุยเป็นแบบนี้แหละอ่ะ
เออ เลยลุงน้องก็ผิดจริงแต่ว่าต้องให้นายกยอมรับว่าลุงน้องว่าผิดแต่ว่าเขาเขาว่าเขาบอกว่าเขาไม่ผิดเขาหนีไปทำไม ท่านั้นเป็นอย่างนี้สงสัยว่าตรงนั้นแหละ
เช่นเดียวกับอีกหลายครอบครัวนะคะ ที่ต้องสูญเสียลูก หรือว่าบางครอบครัวที่ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หลายคนยังหวังที่จะได้ยินคำขอโทษออกจากปากของอดีตนายกทักษิณ และยังคงถามหาความยุติธรรม แม้ว่าคดีนี้จะหมดอายุความไปแล้วค่ะ
ขอให้มีกฎหมายที่ adil sikit กฎหมายที่ ยุติธรรมก็ จะให้รัฐบาลก็ดูแลสามจังหวัด ได้นะ ก็ประชาชนก็ ไม่กลัวเหมือนกันนะว่าว่าเอ๊ะรัฐบาลนี่ก็ ไม่มียุติธรรมก็สามจังหวัด
ส่วนการรักษาความปลอดภัยก่อนการลงพื้นที่ของนายกทักษิณ เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจความมั่นคงโดยเฉพาะเส้นทางสายหลักเข้าสู่ตัวเมืองนราธิวาสได้เพิ่มการดูแลเข้มข้น โดยการเดินทางมาพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของอดีตนายกทักษิณในรอบ ยี่สิบ ปีครั้งนี้ จะเดินทางไปพบกับกลุ่มคนไทยพุทธ โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม สอง แห่ง อุทยานการเรียนรู้จังหวัดยะลา และเยี่ยมบ้านศรียะลาของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาด้วยค่ะ